ชีวิตที่มีแต่แสงสว่าง ชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
สวัสดีครับคุณฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom นะครับซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอข้อคิดคำสอนข้อเตือนใจเพื่อให้คุณผู้ฟังและก็น้องๆสามารถนำไปปรับและก็ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้นะครับซึ่งผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณผู้ฟังครับดอกเตอร์จริยาสอนมยุราวิทยากรประจำรายการของเราก็อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนนทัศน์และสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังคงเคยได้ยินคำกล่าวหรือว่าสำนวนนี้นะครับแต่คงไม่ใช่ว่ามีความรักแล้วจะทุกข์เสมอไปหรอกนะครับความรักเป็นสิ่งสวยงามครับคุณผู้ฟังแต่สิ่งที่เป็นทุกข์เสียใจอาจจะเป็นเพราะเราไม่เข้าใจว่าความรักหรืออาจจะรักไม่เป็นก็ได้นะครับความรักมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้รักราบรื่นนะครับแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่คนรักจะมีความสุขตลอดเวลามันก็ต้องมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้างนะครับแต่หากมันมากเกินไปหรือว่าไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยนะครับเราต้องมานั่งคิดใหม่แล้วว่าเพราะอะไรกันนะที่ทำให้รักของเราต้องเป็นทุกข์วันนี้ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรานะครับมีวิธีมาแนะนำให้รักอย่างไรถึงจะไม่เป็นทุกข์นะครับคุณผู้ฟังได้ฟังแล้วอาจจะทำให้เข้าใจความรักมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะคุณนนทัศน์คุณผู้ฟังคะเคยมีคำถามในใจกันบ้างไหมคะว่าเดี๋ยวนี้ทำไมคนเรามักถึงตัดสินปัญหาความรักกันด้วยความรุนแรงค่ะ
อืม
เช่นแอบหลงรักคนที่มีลูกมีเมียแล้วทำให้อกหักจึงทำร้ายตัวเองบ้างเมายาแก้ทุกข์บ้าง
อืม
บางข่าวก็เกี่ยวกับหนุ่มนักศึกษาถูกแฟนทิ้งค่ะปิดห้องดื่มเหล้ากินยาแก้เครียดจะกระโดดตึกบ้างโชคดีเพื่อนก็ช่วยทันนะคะ
อืม
คุณผู้ฟังคะความรักเป็นความสุขหรือความทุกข์นั้นขึ้นอยู่กับว่าเราคิดเกี่ยวกับความรักอย่างไรค่ะ
ครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้ความรักเป็นความทุกข์กลับมาทำลายตัวเราเองค่ะ
อืม
ในความเป็นจริงแล้วนะคะความรักควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเราเองและคนที่เรารักมีความสุขด้วยค่ะส่วนใหญ่ ที่คนเรามีปัญหากันนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรารักเขาแต่เขาไม่รักเรา
อืม
จึงไปทำให้เขาหรือตัวเรานั้นน่ะเป็นทุกข์ค่ะ ซึ่งทางจิตวิทยาก็มองว่าความรักที่ดีต่อสุขภาพหรือถูกสุขภาพจิตนั้นควรเริ่มจากการรู้จักรักตัวเองเสียก่อนค่ะคุณนนทัศน์
อาจารย์ครับแล้วความรักที่ดีต่อสุขภาพหรือว่าสุขภาพจิตนั้นเนี่ยควรจะเริ่มจากการรู้จักรักตัวเองก่อนต้องเริ่มอย่างไรครับอาจารย์
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณผู้ฟังต้องเข้าใจเสียก่อนว่าการรักตัวเองนั้นน่ะไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวค่ะ ซึ่งแท้จริงแล้ว
อืม
หากเรารู้จักรักตัวเองอย่างพอเพียงจะเห็นถึงคุณค่าของตัวเราเองค่ะ
ครับ
ความรู้สึกต้องการความรักจากผู้อื่นก็จะลดน้อยลงไปค่ะ ถ้าเรามีมุมมองในเรื่องของความรักที่ว่าความรักไม่จำเป็นต้องยึดติดนะคะ หรือเกาะติดกันตลอดเวลาเมื่อรักกันได้ก็ย่อมมีความเบื่อหน่ายและความรักก็อาจจะจืดจางได้เช่นกันค่ะคุณผู้ฟัง
อืม
ถ้าหากต่างฝ่ายต่างรู้จักสร้างความสุขด้วยตัวเองได้ ก็จะช่วยให้สัมพันธภาพที่ดีของความรักของคนสองคนดีขึ้นและมั่นคงค่ะ บางคนนะคะคุณผู้ฟังเมื่อมีรักแล้วก็จะเป็นจะตายค่ะ
อืม
ต้องเกาะติดกันค่ะ ทำอะไรคนเดียวไม่ได้คุณผู้ฟังลองคิดดูสิคะว่าหากเราไม่มีอีกคนหนึ่งแล้วทำให้เราเป็นทุกข์ เช่นนี้มันคงไม่ใช่รักแท้ที่สอนให้เรารู้จักรักค่ะ
ครับ
ถ้ารักเป็นแล้วต้องรู้จักรักโดยไม่เป็นทุกข์ค่ะ และก็มีความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันก็คือคนรักเป็นที่พึ่งให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้ค่ะ
อืม
เพราะมีแต่เราที่อยู่กับตัวเราเองตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเมื่อมีรักแล้วไม่ควรหวังว่าคนรักจะเป็นที่พึ่งของเราตลอดไปค่ะ
คุณผู้ฟังครับประเด็นเรื่องราวของความรักในวันนี้ไม่ทราบว่าโดนใจคุณผู้ฟังหรือว่าน้องๆคนไหนบ้างนะครับหากคุณผู้ฟังกำลังมีความรักแต่เป็นทุกข์ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามอย่าพลาดรายการในวันนี้เลยนะครับช่วงหน้าดอกเตอร์จริยามีข้อคิดคำแนะนำดีๆมาฝากนะครับแต่ช่วงนี้พักฟังบทเพลงเพราะๆกันก่อนนะครับ
จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากม รสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอ็น และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจผสาน ดังสายอยู่คู่ทะเล คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอ็น และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจผสานดังสายอยู่คู่ทะเล มีรักในใจผสานดังสายอยู่คู่ ทะเล
ครับคุณผู้ฟังครับให้เรามาฟังดอกเตอร์จริยากันต่อดีกว่านะครับในหัวข้อที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักรักอย่างไรไม่เป็นทุกข์เรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะ การจะรักใครสักคนควรรักอย่างมีสติค่ะคุณผู้ฟัง ไม่ทุ่มเทจนหมดตัวนะคะพูดให้เข้าใจง่ายๆ
อืม
อย่าปล่อยให้คนเพียงคนเดียวเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราค่ะ เป็นผู้มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา ยังมีใครอีกหลายคนที่เรารักและรักเราค่ะ เช่นพ่อแม่ พี่น้อง ครอบครัวเรา หรือแม้แต่เพื่อนดีๆ ที่มีความรักและความจริงใจให้แก่เราค่ะ
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุทธิพร เจนวาสิน ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะคุณผู้ฟัง ได้อธิบายเรื่องรักอย่างไรไม่เป็นทุกข์ไว้ว่า ขึ้นอยู่กับว่าเราคิดหรือมองความรักเป็นอย่างไร การทำให้ความรักเต็มไปด้วยความสุขไม่เป็นทุกข์นั้น แพทย์หญิงสุทธิพรได้ให้คำแนะนำไว้ว่า เมื่อมีความรักก็ควรลดความคาดหวังค่ะ
อืม
หากไม่สมหวังจะได้ไม่ต้องเสียใจมาก เราต้องยอมรับความแตกต่าง หากอีกฝ่ายคิดไม่เหมือนกัน เราก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกัน หากความรักไม่เหมือนเดิม เราก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันค่ะ
ครับ
เราไม่ควรทำแต่สิ่งที่ตัวเองชอบ หรือสิ่งที่ตนคิดว่าดีให้คนอื่นเพียงอย่างเดียวค่ะ
อืม
มีความเกรงใจและเอาใจเข้ามาใส่ใจเรานะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักไว้ พูดจาชื่นชมในสิ่งดีของกันและกัน ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีของการมอบความรักให้แก่กันค่ะ
ครับ
และสุดท้ายนะคะ ให้เราหมั่นแสดงออกซึ่งความรักให้กันและกัน เป็นอย่างไรบ้างคะคุณนนทะสำหรับคำแนะนำของแพทย์หญิงสุทธิพรเจนวาสินค่ะ
เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยนะครับอาจารย์ฟังดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่ในการปฏิบัติจริงผมว่ามันต้องยากเอาการเลยแหละนะครับโดยเฉพาะไม่ได้คาดหวังจากอีกฝ่ายหนึ่งหรือแม้แต่ว่าให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเมื่อเลิกกันแล้วไม่คบกันแล้วอะไรแบบนี้มีคนใหม่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับเราก็คงไม่อยากจะพูดจาภาษาดอกไม้กันแล้วแหละครับอาจารย์แต่ยังจะให้มีความรู้สึกที่ดีต่อกันอีกยากเกินไปไหมครับคุณผู้ฟังแต่คุณผู้ฟังครับก็มีคนมากมายนะครับที่ทำได้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อาจารย์ครับอีกหลายเรื่องที่แพทย์หญิงสุทธิพรแนะนำมาก็ดีนะครับไม่ยากเลยที่คุณผู้ฟังจะนำไปปฏิบัตินะครับแล้วอาจารย์ครับอาจารย์ครับอีกสักพักหนึ่งเราจะเบรกให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพลงเกี่ยวกับความรักที่มีคุณค่ากันนะครับไม่ทราบว่าอาจารย์มีข้อคิดคำแนะนำในช่วงนี้เพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนนทัศน์ คุณผู้ฟังคะ ความรักเป็นสิ่งที่งดงามค่ะ ความรักเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตงอกงามเติบโตได้ค่ะ และความสุขที่เราได้รักใครคนหนึ่งนั้น ก็จะหล่อเลี้ยงหัวใจของเราให้มีความสุขนะคะ
อืม
แม้ว่าคนที่เรารักอาจจะไม่น่ารัก หรือบางครั้งคนที่เรารักอาจทำอะไรที่ไม่เหมาะสม แต่ความสุขที่เราได้รักจะทำให้เรามองคนคนนั้นอย่างเข้าใจค่ะ
ครับ
ดังนั้นถ้าพูดถึงความรักเราจะต้องมีความเข้าใจเป็นรากฐานค่ะ เช่นเข้าใจว่าคนที่เรารักนั้นมีความประพฤติเป็นอย่างนั้นมาก่อนที่จะพบกับเราและสร้างความสัมพันธ์กับเรานะคะ
อืม
ดังนั้นเราไม่ควรคาดหวังสูงว่าเราจะเปลี่ยนแปลงเขาได้ เพราะหากเขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้คนที่ผิดหวังก็คือตัวเราเองค่ะ
ครับ
ตัวเราเองที่เป็นทุกข์นะคะ แต่ถ้ารักอย่างมีสติปัญญาเราก็จะเข้าใจคนที่เรารักค่ะ คุณนนทัศน์และคุณผู้ฟังคะ เชื่อว่าทุกคนอยากรักเป็น แต่ไม่รู้จะเริ่มอย่างไรค่ะ
อืม
บางทีจะเอ่ยปากบอกรักก็ยังไม่กล้าเลยนะคะ
ครับ
ไม่รู้ว่ารักที่ไม่เห็นแก่ตัวเป็นอย่างไรเสียอีก คำกล่าวที่ว่าที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์ ก็น่าจะเป็นความจริงกับคำกล่าวนี้นะคะ เพราะว่าพ่อแม่ที่รักลูกในขณะเดียวกัน
ครับ
พ่อแม่ก็มีทุกข์มากค่ะจากการรักลูก
อืม
ด้วยการว่ากล่าวตักเตือนไม่ให้ดำเนินชีวิตในทางที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง ส่วนเพื่อนที่รักกันมาก แต่เมื่อไม่ได้ดังใจขึ้นมา ความรักก็อาจเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังกันได้ทันทีนะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นกันในสังคมในชีวิตประจำวันค่ะคุณนนทัศน์
อาจารย์ครับเป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะครับผมว่าคุณผู้ฟังจะได้ประโยชน์เช่นกันนะครับแต่ช่วงนี้ผมขอให้อาจารย์พักเบรกสักครู่หนึ่งก่อนนะครับแล้วเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าหลังจากบทเพลงที่ทีมงานเตรียมไว้ให้กับคุณผู้ฟังนะครับ
ค่ะดีค่ะคุณนนทัศน์
ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร ถ้าฉันไม่มีเธออย่างนี้ ฉันก็คงหลงทางกำลังใจหายไปทุกที ไม่มีใคร ไม่มีเลย ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร วันที่ใจฉันนั้นเหน็บหนาว รักที่เธอให้มา มันมาแทนที่ความว่างเปล่าอบอุ่นในใจ เมื่อฉันมีเธอ รู้ไหมรักของเธอนั้นคือคำตอบ ทำให้คนอย่างฉัน ได้พบความหมาย รักที่ฉันสัมผัส รับรู้ได้ด้วยใจ เธอยังคงมีหัวใจ ที่แท้จริง ถึงพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ใจฉันคงจะไม่อ้างว้าง รักจากใจของเธอคอยนำทางให้แสงสว่างเมื่อมีเธอ เข้ามาในใจ รู้ไหมรักของเธอนั้นคือคำตอบ ทำให้คนอย่างฉัน ได้พบความหมาย รักที่ฉันสัมผัส รับรู้ได้ด้วยใจ เธอยังคงมีหัวใจ ที่แท้จริง ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร วันที่ใจฉันนั้นเหน็บหนาว รักที่เธอให้มามันมาแทนที่ความว่างเปล่าอบอุ่นในใจ เมื่อฉันมีเธอ ฉันได้มาพบเธอเธอคือความรักที่ยิ่งใหญ่ อบอุ่นในใจ เมื่อฉันมีเธอ
ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมนนทัศน์ใจจิตนะครับในรายการเสียงแห่งปัญญานะครับซึ่งผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ผมและดรจริยาวิทยากรประจำรายการมาพูดคุยกันในหัวข้อ รักอย่างไรไม่เป็นทุกข์นะครับ คุณผู้ฟังครับช่วงที่ผ่านมาดอกเตอร์จริยาได้ให้คำแนะนำไว้ว่าถ้าจะรักใครก็ขอให้เข้าใจเขาให้มากนะครับ ถ้าไม่เข้าใจความทุกข์ก็จะมาเยี่ยมเยียนเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เรียนเชิญอาจารย์ต่อดีกว่าครับอาจารย์ครับ
ค่ะ เมื่อรักนะคะไม่เพียงมีความเข้าใจอย่างเดียวค่ะ แต่ต้องมีสติปัญญาที่จะรู้ว่าความรักที่มีความสุขที่ได้รักนั้น จะหล่อเลี้ยงหัวใจของคนที่กำลังมีความรักให้เป็นสุข ให้มีความชื่นชมยินดีค่ะ
ครับ
อย่าให้เรารักแบบที่เราต้องการที่จะครอบครองเขาค่ะ ถ้าเรารักและเห็นคนที่เรารักเป็นอย่างที่เขาเป็นแล้ว เชื่อว่าใจของเราก็จะไม่เป็นทุกข์นะคะ
อืม
นี่แสดงให้เห็นว่าความรักของเราดำเนินควบคู่ไปกับการใช้สติปัญญาค่ะ
อาจารย์ครับแล้วคำพูดที่ว่ารักให้เป็นจะไม่เป็นทุกข์ต้องเริ่มที่รักตัวเราเองก่อนหมายความว่าอย่างไรครับอาจารย์
ค่ะ คุณนนทัศน์คะ เชื่อว่าไม่มีใครเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเราได้ตลอดชีวิตนะคะ
อืม
แม้ว่าในบางช่วงบางตอนคนรักของเราอาจจะกลับไปประพฤติปฏิบัติอะไรเดิมๆในสิ่งที่เราไม่ชอบ และขอให้เขาปรับเปลี่ยนแปลง
อืม
ซึ่งเขาอาจจะทำได้บ้าง บางครั้งก็ไม่ได้นะคะ เราต้องรู้จักให้อภัยเขาค่ะ
ครับ
ถ้าเราให้อภัยอย่างจริงใจต่อคนที่เรารักแล้ว นั่นหมายถึงเราถนอมรักเป็นค่ะ แล้วความรักที่เราไม่ปรารถนาจะครอบครอง จะทำให้เราเป็นคนที่น่าอัศจรรย์และมีความสุขค่ะ
อืม
ถ้าเรามีหัวใจแห่งความเข้าใจ และหัวใจของการให้อภัยนะคะ สิ่งที่เราแสดงออกไปจะทำให้คนที่เรารักรู้สึกเป็นสุข เวลาที่เขาอยู่ใกล้เราค่ะ และมีความสุขที่ได้เห็นเราเข้าใจเขาค่ะ ซึ่งผลที่ตามมาก็จะทำให้ความรักนั้นยั่งยืนนะคะ
ครับ
และแสดงให้เห็นว่าเรารักตัวเองค่ะ ด้วยการปรับใจเราเพื่อเข้าใจคนที่เรารัก และไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไร ความสุขที่เราได้รักจะอยู่ในใจของเราตลอดไปและอย่างยั่งยืนค่ะ
อาจารย์ครับช่วงนี้ผมขอพาคุณผู้ฟังไปฟังมุมมองของน้องๆกันก่อนนะครับเกี่ยวกับคำกล่าวที่ว่ารักอย่างไรไม่เป็นทุกข์ไปรับฟังกันนะครับในช่วงเสียงแห่งความคิดครับ
ช่วงเสียงแห่งความคิด
ค่ะรักอย่างไรไม่ให้เป็นทุกข์นะคะ คือการรักแบบมีสติค่ะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะ แต่จะไม่งดงามหากเราขาดการควบคุมตัวเองค่ะ รักคนอื่นได้แต่อย่าให้เขาเข้ามาเป็นทุกอย่างในชีวิตนะคะ เราควรมีขอบเขตให้กับความรักด้วย เพื่อป้องกันความเสียใจนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ ความรักไม่ใช่สิ่งที่ผิด ลองคิดสักนิดเพื่อป้องกันความผิดหวังค่ะ
ความรักไม่ใช่การครอบครอง ไม่ใช่การเป็นเจ้าของค่ะ แต่ความรักคือการที่เห็นคนที่เรารักมีความสุข อย่างเช่นว่าเรารักใครก็ไม่จำเป็นว่าต้องให้เขารักเราตอบ แต่ถ้าเราเห็นเขามีความสุข เราก็มีความสุขแล้ว ถ้าเราคิดแบบนี้จิตใจเราก็จะมีความสุขไม่เป็นทุกข์ค่ะ
ผมคิดว่าการที่เราจะรักกันแล้วไม่เป็นทุกข์นั้น เราต้องเริ่มจากการเข้าใจกันและไว้ใจกันก่อนครับผม ถ้าเรามีแฟนสักคนหนึ่งที่เรารักกันแต่ถ้าเราไม่เคยเลยที่จะไว้ใจและเข้าใจกันนะครับปัญหาต่างๆก็จะเกิดขึ้นเช่นส่งผลทำให้เราทะเลาะกันครับผมและทำให้เลิกกันไว้ครับแต่ถ้าเราไว้ใจกันและเข้าใจกันนะครับเราจะสามารถก้าวข้ามและฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนั้นไปด้วยกันได้ครับผม
จะเริ่มจากการรักตัวเองเป็นอันดับแรกค่ะ เมื่อเรารักตัวเองแล้วเราก็จะรู้จักรักคนอื่น แล้วการที่เราจะไม่ให้ทุกข์ในการที่มีความรักก็คือว่าเราไม่คาดหวังในตัวเขาว่าเขาต้องเป็นแบบที่เราอยากให้เป็นแบบนี้ค่ะ รักในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็เราไม่ได้รักในสิ่งที่แบบว่าเขามีเงินหรือว่าเขามีสิ่งของที่เราอยากได้ แต่เรารักเขาด้วยใจจริงของเราอะค่ะ ก็จะทำให้เราไม่เกิดทุกข์ค่ะ
ในช่วงนี้ให้เราไปฟังกันนะครับว่าวันนี้พระธรรมสุภาษิตให้ข้อคิดอะไรกับเราครับในช่วง Proverb of the Day ครับ
ช่วง Proverbs of the Day.
จงรักษาบัญญัติของเราและดำรงชีวิตอยู่ จงรักษาคำสอนของเราอย่างกับแก้วตาของเจ้า มัดมันไว้ที่นิ้วมือของเจ้า เขียนมันไว้บนแผ่นจารึกแห่งใจของเจ้า จากพระธรรมสุภาษิตบทที่เจ็ดข้อที่สองและสาม
ครับคุณผู้ฟังเราอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการเสียงแห่งปัญญากันแล้วนะครับก่อนที่ดอกเตอร์จริยาจะลาคุณผู้ฟังไปในวันนี้ผมขอให้อาจารย์ช่วยฝากข้อคิดเรื่องของความรักในมุมมองของคริสตชนด้วยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อาจารย์ขอฝากเป็นข้อคิดคำสอนที่บัญญัติไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะ ที่หนุนใจเราในเรื่องความรักไว้ว่า ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่าง คุณผู้ฟังคะ คำสอนนี้ใช้ได้กับความรักในทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่มีต่อครอบครัว พ่อแม่ลูก ความรักที่มีต่อคนรักสามีภรรยา หรือคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ค่ะ รวมถึงความรักที่มีต่อเพื่อนร่วมสังคมด้วยนะคะ ขอพระเจ้าแห่งความรักจงสถิตอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ อาจารย์ขอลาไปก่อนนะคะ คุณนนทัศน์ และพบกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องขอขอบคุณและสวัสดีอาจารย์มากๆเลยนะครับสำหรับสาระน่ารู้และก็คำสอนในวันนี้นะครับรักอย่างไรไม่เป็นทุกข์ซึ่งคุณผู้ฟังครับรายการเสียงแห่งปัญญาของเรามีความยินดีนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเนื้อหาสาระในประเด็นหัวข้อ รักอย่างไรไม่เป็นทุกข์เพิ่มมากขึ้นนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ทางทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆและของที่ระลึกที่น่ารักน่ารักส่งไปให้นะครับ คุณผู้ฟังสามารถเขียนจดหมายแล้วส่งมาหาเราได้นะครับ ที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจ เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  นะครับ หรือสะดวกโทรศัพท์มาหาเราก็ได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน และสวัสดีครับ
รักคือคำคำนี้ รักคือความอดทนทุกอย่างจริงใจให้กัน รักคือความเข้าใจ รักคือยอมอภัยทุกอย่าง อภัยให้กัน ดังดวงตะวัน ที่ยังยังยืนคู่ฟ้า ความรักจึงบังเกิดมา ให้เป็นภาษาทางใจ ให้ไว้เพื่อช่วยนำทาง คู่ใจของเรา รักคือเธอและฉัน รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เพราะเราคู่กัน ดังดวงตะวัน ที่ยังยังยืนคู่ฟ้า ความรักจึงบังเกิดมา ให้เป็นภาษาทางใจ ให้ไว้เพื่อช่วยนำทาง คู่ใจของเรา รักคือยอมมอบใจ รักคือยอมจะไปทุกที่ ไม่มีทิ้งกัน รักคือเธอและฉัน รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เพราะเราคู่กัน